สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าชาวพุทธควรแก้กรรมตามใคร ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอเนี่ยเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆพระองค์กล่าวว่าเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึง เมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า <coughs> และตรัสอีกว่าการเจริญอานาปานสติเนี่ยเพื่อนๆเป็นเหตุให้ได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ ผลที่หวังได้สองประการคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล ในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันเพื่อนๆ <coughs> และยังกล่าวอีกว่าตัวอานาปานสตินั้น คือกายคตาสติ เพราะพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ประโยชน์ของอานาปานสติหรือกายคตาสติ <coughs> พระองค์ตรัสว่า เป็นเหตุให้ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลาย ล้วนไหลลงสู่มหาสมุทร ใครมาเจริญอานาปานสติหรือกายคตาสติจะเป็นเหตุให้ความเป็นกุศลทั้งหลาย ไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นเพื่อนๆ <coughs> อานาปานสตินี้ ถ้าเจริญ ดีแล้วบริบูรณ์แล้วเป็นเหตุให้ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์ และเป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ งั้นคุณประโยชน์ของอานาปานสตินี้มีมากเหลือเกินเพื่อนๆ จนพระศาสดาตรัส อานาปานสติอีกอย่างว่า เป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตนะฮะ หรือ อริยวิหารเครื่องอยู่ของผู้เป็นอริยะ หรือพรหมวิหาร <coughs> เมื่อพระองค์สรรเสริญอย่างนี้ก็เลยแนะ